ขอเถอะเป็นคนสักทีนะ ไม่อยากเป็นผีแล้ว โอเค มันต้องอย่างนี้
คนสี่ว่ะคนสี่ว่ะเฮ้ย
ไอ้คนสี่บะหมี่เกี๊ยว เออตัวกูทำอะไรได้ก็ไม่รู้ <laughs> ตาแรกเลยน่ะ
ไม่มีตู้เก๋
เฮ้ยเราต้องศึกษาพฤติกรรมมันก่อนเว้ย เราศึกษาพฤติกรรมมันก่อนว่ามันเป็นคนเล่นแบบไหน เพราะฉะนั้น
นี่ไงใช่จริงๆด้วยไทก้ามีฮิว
ทุกคนซ่อมเลยเดี๋ยวกูแอบ โอเคนะ
เยี่ยม
<laughs> หยอกหยอกปิดประตูใส่ทำไมเนี่ยไอ้เหวยไปด้วยเราพวกกันแล้วมึงอย่าลืมดิ ฮะ โอ้โห warm up
ตันได้หนึ่งทีว่ะ
warm up warm up
ตันได้หนึ่งทีว่ะ
อะไรไม่อะไรชิวๆเหวยชิวๆเฮ้ยเฮ้ยเหวยเหวยมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะเหวย
เห็น
เห็นไหม
เห็น
ไอ้ perfect
เมื่อกี้มันปลานั่นอ่ะมันปลาอะไรใส่ไม่รู้อ่ะ
ไม่สน กูไม่สนใจใครทั้งนั้น
เออมันล่องหนได้
<laughs> จับมันใจ
ล่องหนได้ด้วยเหรอ
โอ้ยกูไปกูอันเบลเลอร์เลยล่ะเพื่อน
ล่องหนได้
เออเออ
ตันได้ตันได้ตันได้
อย่าทำกูเฮ้ยมันไล่ใครอยู่วะไอ้
มันจะตันเข้าหัวกู
หนูเองวะ
ไม่เป็นไรหนูสบายใจได้ไม่ใช่ผมโอเคซ้อมต่อกูซ้อมต่อ
มันล่องหนได้อะเมื่อกี้
กูซ้อมต่อแล้ว แม่งเอ้ยผีอะไรวะเนี่ย หลอนจัด
เฮ้ย
มาแล้วฮึบ เอ้ย perfect
ทำไมมันเป็นกูล่ะ
เอาดิ perfect แล้วได้ตังค์ด้วยนะครับ ใครแม่งวิ่งใครเป็นของกิ้งไปแถวๆกูเนี่ยอย่าลากมานะมึง ฮึบเอ้ย perfect <laughs> นานี่โคเร อย่าทำกูเลย
เออทำไมกูโดนอ่ะ
เอามึงตายแล้วเหรอชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะ
แล้วใครอยู่ข้างๆเนี่ย
เออจะเฮจะเฮ
เฮ้ยมันล่องหนมันล่องหนมันล่องหน
ใช่ล่องหนได้
เฮ้ยโอ้โห โดน1 เม็ด1 เม็ดเข็ดแล้วครับผม1 เม็ดเข็ดแล้ววู้ วู้เลยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อะไรลากกลับมาเงี้ยแปลกดิ
กูไม่มีช่องอะมันตกแล้วมันตันอะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
ไอ้บอสแตก
What
ล้มตรงไม้ล้มตรงไม้
มันไม่ได้ไม่ได้คนละเกม
ไม่ได้ไม่ได้อะ
เฮ้ยเจ้ยอย่าหน้านี้โคเร ใจเย็นเพื่อน
ล้มตรงไม้อะ
ปามีดเหรอ ฮะ ชิบหายแล้วกู โอ้
เฮ้ยมันปากลับมา
ฮึด นานี่ ดินดินสุชีวิต ช่วยกูด้วยมันวางมีดใส่กูด้วยเพื่อนใครมาช่วยกูจะเจ็บเออมันวางมีดไว้
ใช่เหรอ
บอส
เหลือ 20
เหวย เหวย
แป๊บนึง
หวยจ๋า
อะไรอะไรอะไร
เพื่อนรัก กูไม่เคยไล่ฆ่ามึงมาก่อนเลยนะ
เหรอ
กล่องอะไร กล่องอะไร เปลี่ยนเป็นถังกันเหรอเปลี่ยนเป็นถังโอ้ยอุ้ยติดติดลิติดติดติดลิติดติดติดลิติดติดที่แล้วมาก็ให้แล้วๆไป เชื่อกันโอ้โหไม่มีใครมาช่วยกูเลยกูจะร้องไห้แล้ว
ทำเจนระเบิดเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีมาแล้วมาแล้วลูกกลมๆลูกกลมๆลูกกลมๆแปลงร่างคืนสิ
ได้กุญแจว่ะกุญแจทำอะไรวะ ได้กุญแจ
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งทิ้งกู
ทำอะไร
เอ้ยอุ้ยมันมาจากไหนไม่รู้ เว้ยมันเฝ้านี่หว่าใช่ไหม
ใช่มันยะมาย้ำคนเก่า
โอ้โห มันยังเฝ้าอยู่ มันวางมีดมันวางมีดวางมีดเดี๋ยวกูรอช่วย
ใช่ใช่
ฮึบ
แม่งมันยืนรออยู่เนี่ย
เขาเฝ้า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 อยู่
เฮ้ยจ้า โอ้โห จะเฝ้าไปไหนเนี่ยเพื่อน ฮึ ดิ้นหน่อยสิขอดิ้นหน่อยสิ โอ้โหเก้าอี้อย่างใกล้ เก้าอี้อย่างใกล้รีบช่วยกันรีบช่วยกัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอกาสสุดท้ายแล้วว่ะกูเป็น last chance แล้ว ของเรามีคนเนียนมาช่วยกูละ ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ นี่ไงมันจะโดนมีดหนึ่งทีไปก่อนนะ ไปก่อนนะ
เออ
ไปหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่อง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหลำบาก อย่างนี้ลำบากนะครับ
มันแตะฮิวกันเองได้ป่ะสองคนอ่ะ
มันเลือดมันรีเอง
ได้ไหม โอ้โหรีเองจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
จริงจริงจริง
อยู่ในกล่องดีกว่า <laughs> เอ้ยเราถึงเราเวลาหมดอ่ะเราก็ไม่ตายนะเว้ย ก็ถือว่ารอดแบบรอดอ่ะนะ
ทำไม
ยังถือว่ารอดอยู่
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
เดี๋ยวนะโอเค
อ้าวเจนเสร็จแล้วนี่หว่า
ใช่ตรงนั้นเสร็จแล้ว เพื่อนโดนแขวนอยู่นี่หว่า ลืมเลยนะเนี่ยโอ้คนนี้ไม่ต้องช่วยก็ได้นี่นะ
ไปแล้ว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 
คนนี้ต้องช่วยไหมเนี่ย
เออสตันไปหนึ่งที
หยอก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 เดี๋ยวงอนกันอีก หยอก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 
กลับไป ย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน
ไปย้ำเหรอ
เออมันกลับไปย้ำแล้ว
เอ้ยนี่ไงแปลงเป็นกล่องสีเอ้ยแปลงเป็นถังสีฟ้าเนี่ยแล้วก็
สแต็กกันนะ
อยู่ซ้อนๆกันขึ้นไป
อะไรกูไม่รีบบอกมันไว้กูไม่รีบ
นี่ไงเนี่ยถังเนี่ย
บอสมันมาแถวนี้บอส มันมาแถวนี้
เออ
พูดจริงกันเนี่ยกูได้ยินเสียง
เออแปลงเป็นถังอยู่เนี่ย
ไม่ใช่บอสนี่หว่าใครวะเนี่ย หัวส้มๆอ๋อจิ
ดูเลย
วระวังนะเว้ย
ไอจิว ก็ไอจิวกับกูก็อยู่ใกล้ๆกันอ่ะ
กูได้ยินเสียง
เฮ้ยมันมาโอ้ย
นี่ไงกูบอกแล้วมันอยู่แถวนี้
โอ้ย
เอ้าโดนปามีดเหรอ
อืม
อะไรเดี๋ยวกูช่วย
เอาแต่ขั้นที่สองแล้ว
กูอยู่ใกล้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 
โอ้ย มันเห็นมันเนี่ย
ไม่เห็นกูเนียนอยู่กูเนียนอยู่
ไม่เห็น
พัดแชนหรอ
ถ้าช่วยตอนนี้แตกแน่มันอยู่ด้านหลังจิวอ่ะ
อืม
โอเคโอเคกูนิ่งอยู่กูนิ่งอยู่
เฮ้ยมันวินวอล์กเฝ้าไอ้ห่า
ใช่เหรอ
ใช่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 
เสียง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 มันอยู่
โอ้โหเกินเหตุ โอเคโอเค
นี่ไง จริงด้วย
เข้าจัด
มาแล้วมาแล้วกำลังช่วยนะ ฮึบเฮ้ยมันมา
ตัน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 ไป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 
ใช่ปะ ไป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  เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
เอาของใหญ่ๆเอาของใหญ่ๆเอาของใหญ่ๆ
ซ่อมเจนซ่อมเจน
โอ้ไม่รอดว่ะ
ที่สุดท้ายยังที่สุดท้ายยัง
สุดท้ายแล้วมั้ง40 วิอ่ะ
จริงเหรอ แย่ละ
มันต้องไปตามมันได้เออ
แย่แล้วกูซ่อมเจนอยู่
ต้องตันหัวมัน
ซ่อมเจนอยู่
ไปร้านแชนร้านแชนร้านแชน
ยัง มีโอกาสอยู่
เฮ้ยทำไมคือมันขึ้นไปถึงหัวมันแล้วมันตีได้อะ
ไม่รู้
ต้องเนียนมันมาหากู
ไม่กูโดนอุ้มอยู่โดนอุ้มอยู่
ไม่โดนอุ้มอยู่โดนอุ้มอยู่
อ้าวเหรอ
แตกละ
ชิบหายละ มันกลับไปเฝ้าแน่เลยอะ
อยู่แล้ว
กูซ่อมนะ
มันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านแดง
ปลาแบบมาขึ้นรถเด้ง กูยังอยู่กูยังอยู่เฮ้ยเจ๋อยังรอด กูซ่อมเองกูซ่อมเอง เฮ้ย perfect โอ้ยมาจากไหนโอ้โหเกินเหตุ เกินเหตุ ทำไมมันโกงจังอะตัวเนี้ย บอสมันอยู่บ้านเลยบ้านแดงไปอีกนิดนึง ตรงบ้านไอ้ฟ้าฟ้าบอกไม่ถูกว่ะ
กุญแจนี่ทำอะไรได้อะเปิดประตูเลยได้ปะ
เหวยซ่อมยาวเหวยซ่อมยาว ไกลละ มันเฝ้าแน่เลยอะตัวสุดท้ายอะเชื่อไหม ดูจากลักษณะการเล่นแล้ว โอเคบอสอย่างน้อยเราได้เจนหนึ่งเว้ยอีกเจนหนึ่งก็ยังดี โอเค นัสโอเค เอาละครับจังหวะนี้เขาจะทำยังไงครับ กระโดดมาตอนนี้อยู่หน้าบ้านแดงเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังโอ้โหเฉียดฉิวมันอยู่ข้างหลังครับตอนนี้ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับ บอสพยายามจะหาที่หลบอยู่ตอนนี้ <laughs> จะรอดหรือเปล่าครับ
มันไม่รู้มันไม่รู้
ยังไม่รู้อีกเหรอ เนียนอยู่ยังเนียนอยู่
มันมีกุญแจอะตอนเนี้ย
<laughs> ลองวิ่งดูดิลองวิ่งหาดูดิวัดดวงมาล่ะ ฮะจังหวะนี้มีอะไรเสียบ้างถามแค่นี้แหละ
เสียชีวิต
เรียบร้อยโรงเรียนจีนไหมครับจังหวะนี้โอ๊ยรอดใต้รถลา
เอ้ย
<laughs> มันเห็น บอสมันเห็นเอ้ยอาจจะเนียนอาจจะเนียน
เฮ้ยมันหลง
ดงข้าวโพดดงข้าวโพดบังดงข้าวโพดบังอยู่จังหวะนี้ดงข้าวโพดบังอยู่เปลี่ยนเป็นตุ๊กตาครับนอนนิ่งเชียร์ตุ๊กตามี2อันเขาจะสงสัยหรือเปล่า
ละหลง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดินผ่านมาแถวนี้ก้มไหมไม่ก้ม wind walk ผ่านไปครับจะสวนหรือเปล่าครับจังหวะนี้สวนแล้วโอเคนะครับเป็นชาวไร่ขึ้นมาทันทีเพราะว่าเขาสวนไปนะครับ แล้วไงต่อครับเหมือนมีเสียงตามมาอีกรอบนึงอุ้ยอยู่ตรงฝั่งนู้นครับกระทืบเจนอยู่อุ้ยเห็นถังแดงกระเด็นหรือเปล่าครับตอนนี้เหมือนจะเห็นแล้วนะครับเหมือนจะเห็นถังแดงแล้วแต่ไอ้ wind walk เขา wind walk หรือเปล่า ยังวะยังไม่โดนอีกครับหุ่นไร้กานอนขนาดนี้จับไม่ได้ให้มันรู้ไป ขนาดนี้แล้วนะครับยังไม่รู้ตัวอีกเอ้ยขึ้นบนหลังคาบ้านได้ปะ ขึ้นบนหลังคาบ้านได้ไหม หรือว่าเป็นคนไม่ทำอะไรอะ อยู่แต่ข้างบน ฮึบฮึบหนึ่งสองสามไป ไม่ได้เว้ย
มันไม่ให้ขึ้นน่ะ
ไม่ได้
<laughs> ถ้าขึ้นได้มันก็โกงเกินอะ แต่ตัวนี้แม่งโกงจริงว่ะมัน wind walk ได้เรื่อยๆเลยเหรอมันนานมากเลยนะ
เปิดประตูไม่ได้อ่ะ
ต้องปั่นไฟครบอะไรเนี้ย
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยมาโอ้โห
มา
นานี่โคเรเฮ้ยมันกระโดดไปไหนวะ <laughs> หลงไหม เฮ้ยหลงแล้วหลงแล้วหลงแล้วฟ้าเจนอยู่สวย
เอาว่ะเดอะแบกว่ะ
เนียน เนียนไหม อึ๊บยังไงเป็นกล่อง
ไอ้ติดติด
<laughs> เฮ้ยมันมองอยู่มันมองอยู่บอส มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มัน wind walk เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสบอสเอาเร็วเอาเร็วเอาใหญ่เข้าไว้เอาชีวิตเข้าไว้ก่อน ข้าวโพดข้าวโพดไหมกินข้าวโพดไหมเฮ้ยข้าวพงหญ้าข้าวพงหญ้างงงหลงซ่อมตรงกลางต่อเลยเปล่าเนียนเนียนเนียนซ่อมตรงกลางต่อเลยไหมครับโอ้จังหวะนี้ตรงกลางครึ่งหลอดแล้วครับอีก2 นาที 20 วิเท่านั้นนะครับผมว่ามีโอกาสที่จะพลิกเกมขึ้นมาได้อยู่นะครับ โอเคตอนนี้ครึ่งหลอดแล้วครับค่อนข้างจะเร็วอยู่นะครับ เฮ้ยมาแล้วครับผมกระโดดหนีไหมอุ้ยจังหวะนี้โอ้โหนิดเดียวเอง
ฟัน
อุ้ยเกือบแตกของไม่ทัน
เสียดายมากเลยครับ รู้สึกว่ามันตีแค่2 ทีก็ร่วงแล้วอะตอนเป็นคนอะ
ใช่ใช่ใช่
แรงจัด
มันตีแรงเท่ากันปะแต่ละตัว
โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เกือบแล้วครับจังหวะเมื่อกี้
ยังปั่น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต้องโชว์ของให้เขารู้สักหน่อยว่าพวกเราเก่งขนาดไหนใช่ไหม
ตัวใหญ่
ไม่
อ้าว
โอบอทนะ
อ้าว
จบแล้ว
ตัวนี้มีอะไรเนี่ยถ่านไฟฉายหรือ Energy Drink วะเนี่ย
โอ้โหมาถึงระเบิดเลยเหรอ
ใครทำระเบิดเหรอไม่มันเป็นตัวแปลงปลอมแปลงร่างเปล่ามันทำระเบิดได้ ไอ้เหวย
ไม่ใช่กูมันยังไม่บึ้มเลย
มึง
กูรู้แล้วทำไมไม่ค่อยโดน
ไม่ใช่กูจริง
ไม่ค่อยโดนโอ้ยมึงแอบนี่เองมึงชอบแอบนี่เอง
ๆเฮ้ยมีคนมา
มึงรอเพื่อนโดนก่อนใช่ไหมไอ้เหวย บักเมเกอร์โอเคบักเมเกอร์อันนี้ยังรอดอยู่
ฮะ
ไอ้จิวเป็นของปะเนี่ยจิว
ยังไม่ทำเสียงเลย
ไป
ใช่ใช่
ไป
อันนี้ใช่มึงปะเนี่ยที่ขึ้นบันไดอะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ใครเนี่ย ไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้ว
ไม่หาซ่อมไม่หาซ่อมไม่หาซ่อม
ไอ้เหวยมึงโดนไล่เหวย มันไม่ใช่
ไม่ใช่บางเมเกอร์ซ่อมอยู่
เฮ้ย
กูบอกแล้วว่ามันไม่ใช่
แปลงเป็นบัคเมเกอร์สารชั่ว
ไอจิวไอจิวอยู่กับกูไอจิวอยู่กับกูไอจิวอยู่กับกูมึงไม่มีทางเจอไอจิวได้
ใช่แล้วมันแปล กูก็ถามอยู่ว่ามันเป็นใคร มึงไม่สงสัยเลยเหรอเมื่อกี้มันตามมึงด้วยนะดีมันเอากู
ไม่สงสัย
นี่ระเบิดไปตั้งหนึ่งที
ไอจิวอยู่กับกู
โอเคกูยังรอดอยู่ทุกคน
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยมันมามันมา
กูว่าแล้วทำไมมันเดินขึ้นมาแปลกๆวะ
ปิด ประตูตัน
โอเค
ใครแปลงเป็นของอยู่ตรงใกล้ๆเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาซ่อมกันอยู่3 คน
ปลาไม่ใครเก้าอี้เนี่ย
ไม่ใช่
ซ่อมกันอยู่3คน
สามคนอยู่ด้วยกัน
3 คนอยู่ด้วยกัน
ไอ้เหี้ยมันมาอยู่ตรงกูตรงกู
สามคนอยู่ด้วยกันนะสามคนยังอยู่ด้วยกันนะ ถ้าใคร
ถังไปแล้วถังแล้วถังไปตรงกลางแล้วถังไปตรงกลางแล้วถังไปตรงกลางแล้วหัวชมพูไปตรงกลางแล้ว
ไอ้มันไล่ใครเนี่ย
ไอ้กู
ไปซ้อมต่อเว้ยซ้อมต่อเว้ยเว้ยซ้อมต่อเว้ยไอ้เฮียมันมา
กลับมา
มันกลับมาได้ไง เหมือนมันรู้ เฮ้ยเราซ้อมได้มันไล่อยู่มันไล่อยู่ มึงเชื่อเดี๋ยววะ
โอ๊ยล่วง
อย่ากลัวจนเกินไปใจคอไม่ดีโอเคไหมตอนนี้ผมซ่อมอยู่ครับ ชิวชิว
เสร็จแล้ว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 เครื่องนึงเสร็จแล้วเครื่องนึงเสร็จแล้วเครื่องนึง
ชิวชิวใครทำระเบิดวะเนี่ย
สวยสวยสวย มีมือเฮ้ยไปหาแล้วนะไปหาแล้ว
เฮ้ยมันปลอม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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
หัวแดง ไม่กลางปั่นได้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 
มันมาแล้ว ไม่เมื่อกี้มันปลอมตัวมากูเห็น
ใช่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 มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
กลางปั่นได้ กลางปั่นได้กลางปั่นได้กลางปั่นได้มันไปข้างบ้านแดงนู่นน่ะ
หมายถึง แถวตรงกลางเลยเมื่อกี้กูเห็นมันวิ่งจัดมา
ใช่ใช่มันวิ่งผ่านสายข้าวโพดไป
มันปลอมเป็นมึงอะบอส เฮ้ยมันซ่อมด้านบนได้ว่ะอย่างนี้
ใครกูตีเลย
ใครเป็นถังอ่ะ
วิสัยทัศน์ ไม่ใช่
ถังไปแล้วถังไปหาใครอ่ะล้อมีล้อ
อ๋อล้อนี่กู
เฮ้ยมันไล่ใครอยู่ไม่รู้เราซ่อมกลางได้มันกลับมากลางมันกลับมากลางกลับมากลางมันกลับมากลาง
ลบลบลบ โอ้ย
โอ้ยโดนเหรอโดนเหรอ ใครมันโดนล้อวะเนี่ยเขินเลยเนี่ย
ไอ้เสื้อเขียวอ่ะโดดอยู่ปะ
กูเสื้อเขียวเอ้ยเชี่ย
โดดอยู่ปะ
ไม่
ตรงกลางตรงกลางใครอ่ะเสื้อเขียวสองคนอ่ะ
นี่ไม่ กูอยู่ซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่ตรงกลาง
เสื้อเขียวสองคนตรงกลางอ่ะ
ไม่กูซ่อมอยู่ตรงกลางคนเดียว
อ้าว ระวังแล้วกันเมื่อกี้มันเพิ่งวิ่งผ่านมา
ไม่มันไล่คนอยู่มันไล่คนที่เป็นล้ออยู่ มันไล่คนที่เป็นล้ออยู่
อะไรกูเนี่ย
มันไล่ไอ้เหวยอยู่ <laughs> กูซ่อมตรงกลางอยู่ชิวชิวชิว เออ เอ้ยเชี่ยมันเลิกไล่มันเลิกไล่
มาหามึงมาหามึง
มันหลง
เลิกไล่เถอะ
แล้วเลิกไล่ไม่บอกด้วยนะว่าเลิกไล่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงบอกกูด้วยสิเชี่ย
เอ้ยเว้ย ยังอยู่ที่เดิมเจ
ดีแล้วกูเห็นอยู่อะ
ไอ้เป็นถังมา
ไม่มี
ไม่มีเราซ่อมกัน3คนเหมือนเดิมจิว
เออสตันไปหนึ่งที
เอ้ยซ่อมติด เอาเว้ย ไปทางนี้เต็นท์ขาวไหมเต็นท์ขาว
ไปด้วยกัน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  เต็น
นี่เต็น
มันแปลงเป็นคนใครอ่ะมันแปลง
ท์ขาวเลยเดี๋ยวซ้ายไม่ใช่อยู่ด้วยกันตอนนี้อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันหมด
โอเค
โอเครอด
เอ้ยไอ้ฟางข้าวนี่ใครเนี่ยโอเค
ไปเว้ย
กู
โอเคสวย
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห ดีนะมาด้วยกันนะไม่งั้นแบบไม่รู้เลยเนี่ย
ทิวถ้า
เออแต่จิวแยกไว้ดีแล้วเพราะว่า
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ฮิวอยู่
เฮ้ยใคร
เอ้ยมามีคนมา <laughs>
มาเข้ามา เอ้ย
อ๋อ
มันมามันมามันมา
มันไล่กูช่วยด้วย
มันแปลงเสื้อเขียวมันแปลงเสื้อเขียวมันแปลงเสื้อเขียว กูอยู่ที่เดิม
เฮ้ย
ปั่นเจนอยู่
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อย่าทำกูอย่าทำกูอุ้ยกูตันได้ตันได้
ป่วยมึงปะเนี่ย
อ่า
กูโดนอยู่กูโดนอยู่เล่นไปเล่นไป โอ้ แม่งเอ้ยกูจะเปลี่ยนเป็นไอ้ก้อนไม้เล็กๆแต่ไปกลายเป็นฟางข้าวมันออกไม่ได้
เสร็จเครื่องเสร็จเครื่องเสร็จเครื่อง
สวยสวยสวยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยดีปลอดภัยดี เอาเว้ยเฮ้ยมึงช่วยก็รีบช่วยเดี๋ยวกูโดน
กูคิดว่าเขาน่าจะมาหากู
มึงอย่ามาแกล้งกูอย่างนี้ เขาอยู่ไหน
ไม่เห็นแล้วไม่เห็น
ไม่เห็น เสื้อเขียวนี่ใครอ่ะ
เอ้ยใครเคยเดินอยู่ตรงบ้านแดงอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูปลอมตัวอยู่เสื้อเขียวอะเสื้อเขียวมีคนเดียว กูแอบเป็นขวานอยู่
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นกันหน่อย
ใครเป็นก้อนหินวะ
อยู่ตรงเจนอ่ะโดดอยู่
เออ มีคนถังอะมีคนเป็นถังอะใครอะโบนิต้า
โอเคโอเคบอส ไม่ใช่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 ไปซ่อมกันซ่อมกันซ่อมกัน
ไม่ไม่กูเป็นหินกูเป็นหิน กูเป็นหินกูเป็นหิน
กูเอง
ไปแล้วมึงใช่ไหมหนึ่ง
โอเคโอเค
อืม
ว่าวาลานิกต้องหนีเข้าไอ้นี่ว่ะไล่ข้าวโพดอะ
ใช่น่าจะเนียนอยู่แหละ
ใช่
มีโอกาสรอดสูงสุดแล้วบอส
อุ้ย
ชิบหายแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมันเป็นถังแล้วครับ
ไป
กู
ตกใจ
ไอ้ตุ๊กตากระต่ายนี่กู
อะไรนี่ใครอะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 อันนั้นไม่ใช่
ฟัก ทำไมกู
เอ้ยหูกล่องพยาบาล กด6กด1โอเค
หัวฉางบุบเลยเนี่ย
สวยโหมันหิวได้กระตึงนี่เหรอวะ ในบอสไปไหนกูใจเย็น
เหรอโอเค
ตรงฝั่งนู้นเขาโดนกันอยู่ฝั่งนู้นกันอยู่เราซ่อมเราต้องรอสี่บะหมี่เกี๊ยวอ่ะ
โอ้ย เอาหลุดเฉย
มันเป็นเรื่องที่แน่นอน เอ้ย perfect
หลุดเหรอ
เออ
เอ้าหลุดจากเกมเหรอ
ไม่หมายถึงฆาตกรหลุด
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยว
มันอยู่ตรงทางฟางข้าวโพดนี่ใครอะข้าวโพดไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
เจมขวามาเจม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 ขวามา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 
ตายอะ
เฮ้ยไอ้บอส
โดดอยู่บนรถ
มันเป็นกระสอบทรายอยู่นะ
ใครเป็นฟางข้าววะกลมเล็กๆอะ
ไม่กูเป็นก้อนหิน
ไม่เมื่อกี้ไม่รู้ใครเป็นฟางข้าวไม่รู้กลมเล็กๆอะ
ใครเนี่ยใครเนี่ยก้อนหินเนี่ยก้อนหินใครเนี่ย
ใช่ใช่มัน
กูเฮ้ยมันมามันตามมา โอ้โห มันไล่บอสมันไล่
โอเคโอเคโอเค ตามทันก็ตามมาน้องนี่
เออเฮ้ย ใครมาช่วยได้ไหมอะ มันไล่บอสอยู่อะ
โอเคโอเค
ใช่
อยู่ไหนอะ
คานอยู่เห็นปะ
ไม่เห็นเลยดิ
อยู่ตรง ข้างบ้านเขียวข้างบ้านเขียว
ก้อนหินข้างหลังใคร
หายแล้วหายแล้วหาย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 
ข้างบ้านเขียว
อย่ายื้อ
อยู่ข้างบ้านเขียวอยู่ข้างบ้านเขียว
หาย
ดูว่าจะเอา
ก้อนหินนี่ใครก้อนหินนี่ใคร
ก็เห็นกู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวแล้ว
มันหายไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้มันตัวนี้มันวินวอล์กไม่ได้อยู่แล้ว
มันมาแล้วข้างหลังมันมา
สวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยหลบไปหมดแล้วคนเนี้ย
มึงให้รูปให้เสียงด้วยสิ
เออมึงจะมาหาเพื่อนบอกเพื่อนนิดนึง
กูก็นึกว่ามันมา กูฮิวก่อนละ เออยังพอมีชีวิตชีวาขึ้นมานิดนึง
เนียนปะเนี่ยอันนี้มีเนียนปะเนี่ย
อุ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
เอเนจีเอเนจี
กีตาร์ใครเนี่ยกีตาร์ใครเนี่ยอย่ามาหลอกกู
เนียนปะเนี่ย เนียนเปล่า
ไม่เนียน <laughs> เดี๋ยวมึงก็โดนหรอก
เสื้อเขียวใครเสื้อเขียวใคร
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูไม่ใช่กู
โอ๊ย เข้าไม่ได้
กูเป็นก้อนหินกูเป็นก้อนหินตอนนี้
เฮ้ยระวังระวังใครหัวส้มมาระวัง
หัวส้ม
ห้ามีกล้อง
คนที่เปิดกล่องอ่ะคนที่เปิดกล่องไอคนที่เปิดกล่องนี่มึงปะเนี่ย
ไอ้เหวยไอ้เหวย เหวย
ใช่
ไม่มีใครโอ๊ย
เว้ยเว้ยนี่กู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 
เฮ้ยมาซ่อมมาซ่อมต่อซ่อมต่อซ่อมตรงไหนต้องซ่อมตรงไหน
นี่เจมึงปะเนี่ย
ใช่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  วิ่งตามพวกมึงมาอยู่เนี่ย
ตันไปดิก็มาดิครับ
เอาว่ะ จุกมาสเตอร์ว่ะ
ไหนวะ
บ้านขาวน่าจะมีปะเจนอะ
ข้างหน้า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 บ้าน
เออน่าจะมี
มันเป็นไอ้หยอยอยู่อ่ะมันเป็นไอ้หยอยอยู่
มันเป็นไอหย่อยโอเคเป็นไอหย่อยนะ
กูเอง
จะได้จำไว้
กูอยู่ด้วยกันกูอยู่ด้วยกันกูอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนมันมาเลยว่ะ
โอ้ยโดน
โอเคเรามีเวลาซ่อมอยู่
ไปไปไปซ่อมไปซ่อมไป
เอาละ
จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
เออเจนนี้เกินครึ่งแล้ว บอส <laughs> บอสสติสติ บอสสติ มัน
เดี๋ยวมันน่าจะมา
ไปหามันไปหามันไปหามันไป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 
มาไหมมันมาไหม โอเคโอเคโอเค มันเป็นกระต่ายมันกระต่ายมันเป็นกระต่าย
โอ้ยตามกูด้วย
<laughs> กูเราไปหากูเราไปหา
เจมไปช่วยนะ
อย่าลากอย่าลากมานะอย่าลากมานะกูช่วยอยู่
เดี๋ยวกูตามต่อ โอเคโอเค
โอเค เออช่วยเพื่อนได้ตังค์ด้วย
มึงคิดว่า
เอาเรื่อง
มึงกูจะติ๊กติ๊กแน่
อ๋อการช่วยเพื่อนมันบวกเวลา
หลุดแล้วบอกนะ
ให้ซ่อมเจนเพิ่มเลยนะถ้าช่วยเพื่อนอ่ะ
ใช่30 วิ
เออ
เวยหลุดแล้วบอกนะ
ไอ้เหวย
ว่ามันจะหลุดยังเนี่ย
มันหลุดแล้วมั้ง
ไอ้กลายไปไอ้หย่อยมันกลายไปไอ้หย่อย
เฮ้ยมันเป็นไอ้หยอยมันเป็นไอ้หยอย
อยู่กับกูเนี่ย กูล่วงนะกูล่วงนะหย่อยหย่อยหย่อย
ได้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 
ลาเชน เดินออกไปแล้ว
ได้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 
แปลงเป็นหัวส้ม
นั่นเป็นหัวส้ม
ไอเวยอะหัวส้ม
กูนี่
โอเค โอเค
ไอ้ที่เมื่อกี้เป็นถังนี่เคยหนึ่งใช่ไหม
น่าจะใช่
โอเค
ฮิวตัวเองดีมั้ย
เอาละ กูซ่อมต่อนะกูซ่อมต่อ
เนี่ยถังเนี่ยกูเห็นปะ
ซ่อมกันอยู่ปะเนี่ย ซ่อมกันอยู่เปล่า
กู
กูซ่อม
กำลัง
ไม่ได้ซ่อม
อยู่คนเดียวนะเสื้อเขียวเสื้อเขียวซ่อมอยู่คนเดียวโอ้ยชีตแมน
ไม่ซ่อมไม่ซ่อมไม่ซ่อม นี่ซ่อมเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้
ที่ซ่อม
โอ้ เฮ้ยตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วนะกูนั่งเก้าอี้เดิมเลยเก้าอี้เดิมกับบอส <laughs> เฮ้ยบอส
กูอยู่หลังมึง
อยู่โคตรใกล้อ่ะ
กูอยู่หลังมึง
เห็นเลยอ่ะ
มันมาแล้วแหละ
เดี๋ยวรอให้มันพ้นไปก่อนละกัน
ได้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 
มันมาช่วยดิ
มันทำระเบิดเมื่อกี้ทำระเบิด มีคนทำระเบิดบอสไปซ่อมต่อได้ปะ
มันมามันมามันมา
เออจะว่ามันจริงจ้า
เฮ้ยถ้ามันหยุดไล่บอกได้ปะ ทีสุดท้ายแล้ววะ
ไอ้หนึ่งโดนไอ้หนึ่งโดน
ได้บอกนะ
ทีสุดท้ายแล้ววะ เสร็จแล้ว
เพิ่งรู้ว่
เซ
วู้
ากดชิปแล้วมันจะตั้ง
เปิดประตูเปิดประตู
อ๋อกดชิปแล้วมันจะตั้งของเหรอ
ใช่เหรอ
โอเคโอเคโอเค
มันไม่ตั้งของไม่หรอมันจะ
ไปหนึ่งไป
ตั้ง
<laughs>
มันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านแดงมันอยู่บ้านแดง
เจมส์เราไปประตูนี้กันเราไปประตูขวาเราไป
อย่า
ได้
ประตูขวา
ตามกู
เดี๋ยวเปิดประตูขวารอเดี๋ยวเปิดประตูขวารอ
ประตูนี้นี่เอง
นี่ใครเนี่ยไอ้บอสมันแปลไม่ได้บอสอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ มันแปลงไปบอสแปลงไปบอส
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
มันแปลงไปบอส
กูอยู่กับเจมส์กูอยู่กับเจมส์
เฮ้ยใครเข้าโพดเนี่ย
นี่ใครอ่ะ
กู
โอเคไอ้เชี่ย
เปิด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 
มันเปิดได้เลยใช่ไหมมันไม่มีเวลาถอยหลังใช่ไหม
เปิดได้เลยเปิดได้เลยกูยังได้อีกรอบ
โอเค
กูรอบสุดท้ายแล้วอ่ะ
มา
เปิดไอจิวไม่รอดแล้ว
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนไอ้สัตว์
<laughs>
รอดนี่
มันเป็นถังมันเป็นถังมันเป็นถังอยู่หน้ากูเลยเฝ้าเฝ้าเฝ้า เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฝ้าใช่ไหม เดี๋ยวไปเปิดประตูนึงก่อนก็ได้ยังมีเวลา50 กว่าวิ
กูไปไม่ได้แล้วอ่ะกูไปไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
กูไปเปิดให้ไหมถ้างั้นอ่ะกูไปเปิดให้ไหม
เดี๋ยวกูไปช่วยก็ได้มา
ถ้าเฝ้าอ่ะ
เฝ้าเฝ้าเฝ้าอยู่
เดี๋ยวกูเปิดให้กูเปิดให้พวกมึงไปช่วยกัน
มันเป็น มะพร้าวอยู่ตรงกล่องข้างหน้ากู
เดี๋ยวมันก็หมดเวลาไม่ต้องห่วง
เปิดประตูอีกบานให้อยู่
ไม่ไปไหนเลยวะ
ไหนวะมะพร้าว
เนี่ยอยู่เนี่ยเดินเดินไปข้างหน้าเดินเดินออกข้างนอก
มึงต้องเข้าพร้อมกันอ่ะไอ้เวยเฟสสองป่ะ
ยังเวยยังไม่เฟสสอง เวยเอาให้หน่อยเดี๋ยวเวย
มันปลดแล้วมันปลด
สวย
นี่แน่นี่นี่
แล้ว
เย็ดโด
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยประตูไหนก็ได้ประตูไหนก็ได้
โคตรเอา
อันไหนคือประตูวะ
ประตูไหนก็ได้
แดงแดงอ่ะแดงแดงอ่ะ
ไว้กูตายเออ
อ้าว
ไม่ถึงตาย
ที่สุดท้ายยังที่สุดท้ายยัง
นี่สุดท้ายแล้วไม่สุดท้ายยังอ่ะ
ยัง
กูอาทีสุดท้าย
กูว่านี่สุดท้ายแล้ว
หรือรอ
มันอยู่ไหนอะ
ถ้างั้นจิวเราล่อ
ไม่เห็นอ่ะ
เหลือเลือด20ด้วยแม่งเลย
เสียวแปลกๆว่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
เอ้ยมันเดินมานี่มันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่ นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่กรู
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
วิ่งไปแล้ว
มันมาหากูแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย
เดินวนๆรอบๆด้วย
ไอ้ กูได้ energy ว่ะ
มันไล่กูอยู่มาช่วยได้ไหมมันไล่กูอยู่
มา ได้ หิวแล้ว
อย่าทำกูเพื่อนมันไล่กูยาวเลย มันหิว
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
กำลังวิ่งไป
มันหิว วิ่งวิ่ง The Flash กูจะออกแล้วนะ มันไล่กูยาวเลย
ออกเลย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 
ออกไปแล้วมันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่ช่วยออกอีกประตูนะออกประตูสองประตูที่สอง มันอยู่ประตูแรก
ประตูไหนประตูนี้เปล่าเดียว
ตรงประตูบ้านแดงประตูบ้านแดงประตูบ้านแดงไปประตูบ้านแดง
เอาแล้ว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันมา
ประตูนี้ไอ้เหี้ยเจอกัน
เฮ้ย มัน
เอาออก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วบอส
แล้วโว้ย
มันอยู่บ้านน้ำตาลไปบ้านแดงแต่ไม่รู้มันวิ่งมายังนะแต่น่าจะยังแหละ เป็นของแล้วมันทุลักทุเลเนี่ยเป็นคนดีกว่า <laughs> วิ่งออกอะ <laughs> มาแล้ว <laughs> โอ้โหเจ็บปวดว่ะ
เอาว่ะ
ตัวนี้แม่งแสบมากเลยอะ
เอาว่ะ
รอสี่บะหมี่เกี๊ยวอ้าวกูเป็น MVP ได้ไงวะเนี่ย
เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ
เป็นแบบงงๆ
เอ้ย
อุ้ย
ไม่โหวตไม่ได้แล้วนะครับ
อาเจนสามคิดว่ะ
ไม่โหวตไม่ได้แล้วนะครับ
โหวตไอ้หนึ่งมันโหวตฆาตกรไง
เสียใจว่ะ หนึ่งสมัยนี่เหมือนหนึ่งสมัยก่อน
อีกแล้ว
โหวตตัวเองก็ได้